สวัสดียามเช้านะคะ โอ้โห วันนี้อยากให้ชมรังไข่มดแดง คุณดู คุณดู ที่ครูคีโอเคยทำคลิปไว้2คลิปเนี่ยค่ะ อันนี้อีกรังหนึ่ง เนี่ย ดูสิ เนี่ย ที่สกลนะคะคุณเนาะ รู้ไหมว่าจะมีคนมาแยงไข่มดแดงนะ ที่จริงอะในสวนของครูคีโอเนี่ยมีคนมาแยงแล้วนะ ก็คือที่อยู่ตรงข้างหน้าสวน แต่อันนี้คืออยู่ภายในนะ ก็คือไม่อนุญาตนะคะ เราอยากเก็บไว้ แล้วก็ไม่ได้ plan ที่จะสอยมันแยงมันลงมาทานด้วยนะ แต่ว่าถ้าคนอื่นอยากทานก็ไม่แน่ใจ แต่ครูคีโอไม่ทานนะคะ เนี่ยดูซิ โอ้โห รังเขาสวยมากเลยอะ วันก่อนนะคุณ วันก่อนเจอรังไข่มดแดงเนี่ย มดแดงมาทำแบบว่าทำรังแบบนี้นะคะ ที่ต้นมะนาว เดี๋ยวไปดูนะว่ายังไงนะคะ อันนี้แบบว่า โอ้โห สวยมากเลย คุณเขารู้สึกว่าเขาทำรังได้สวยมากเลย เดี๋ยวไปดูนะคะ โอเค โอเค นี่หมักปุ๋ยนะคะ หมักปุ๋ย เนี่ย โอ้ย ไปดูนะ เที่ยวก่อนเห็นเป็นรัง เอ๊ะ อยู่ไหนนะ เอ๊ะ นี่ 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 ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรัง ตรงไหนอีก เห็นอยู่ประมาณ3รังที่ต้นมะนาว เนี่ย ตรงนี้ก็ใช่นะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหม มดแดงยังไต่กำลังทำรังอยู่เลย ตรงนี้นะคะ โอเค เนี่ยคุณดู มะนาวกำลังเป็นลูกเล็กๆอยู่เลย <laughs> โอเคค่ะ เนี่ยพามาดูเฉยๆ รู้สึกว่า โอ้โห เห็นรังไข่มดแดงที่สวนแล้ว แบบดีมากเลยอะ เขาทำรังได้สวยมาก โอเคค่ะ เนี่ย มะนาวกำลัง เนี่ยดูสิคะ โอเคค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ